สวัสดีครับพี่วัด
สวัสดีครับคุณมนชัยน้องไบรท์ครับ ตลาดหุ้นวันนี้ก็คงบวกลบไม่เกิน 5 จุดนะครับก็ยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆนะครับส่วน ราคาทองคำปรับขึ้นนะฮะหลังจากที่ชน แนวรับที่ 2,148 นะครับก็ดิดกลับทันทีนะครับส่วนน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะจะไปดูไส้ในครับน้ำมันนี่ตอนนี้มองน่าจะ sideway up ไปที่ประมาณ 84 นะครับ ส่วนตัวสผ.เนี่ยตอนนี้ติดแนวต้านที่น้องไบรท์บอกเมื่อกี้นะครับติดแนวต้านที่แถวประมาณ <coughs> แถว 155 นี่แหละครับนะครับถ้าผ่านได้ก็ไปถึง160 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องจับตาดูตัวสผ.ว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับ ส่วนบอนด์ยิว10 ปีสหรัฐ ขึ้นมาชนแนวต้านเหมือนกันนะครับตัดสินที่คืนวันพรุ่งนี้นะครับตอนนี้ติดที่ 4.36% นะฮะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็กลับทิศมา แข็งขึ้นนะฮะก็น่าจะชนแนวต้านที่ 104 ก็ตามภาพนี้เลยนะครับส่วนเงินบาทเราตอนนี้ลองดูที่อ่อนค่าไปถึง 36.2 นะฮะก็เลยคาดว่าวันนี้ตลาดถึงแม้จะมีปัจจัยบวกจากราคาน้ำมันคาดว่าจะมีตัวลบก็คืออาจจะเป็นตัวค่าเงินบาทนะฮะ ส่วนทองคำยังมองทิศทางระยะยาวเป็นขาขึ้นนะครับก็มองเป้าปลายปีนี้ 2,300 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นที่ทำไว้เมื่อวานนี้นะครับ อันนี้เป็นของเมื่อวานนะฮะที่มองแนวรับ 2148 นะครับมองลงแล้วขึ้นนะฮะปรากฏว่า ก็ลงมาแตะ 2148 แล้วค่อยดิดกลับนะฮะดิดกลับไปที่ 21 แล้วก็มาปิดที่ 2160 แต่แนวรับวันนี้ก็ประมาณ 2156 กับ 46 นะครับส่วนแนวต้านก็ 2174 2184 นะครับอันนี้ก็เป็นภาพของอันนี้ ส่วน บิตคอยน์ตอนนี้ทรงตัวนะฮะก็คาดว่า ลงมาไม่น่าหลุดนะครับ 64,000 แต่อันนี้ขอประเมินต่ออีกนิดนึงนะครับเพราะว่ายังไม่แน่ใจทีเดียวนะครับก็เริ่มทรงตัวได้ระหว่าง 64,000 กับ 69,000 นะฮะก็แนะนำทยอยเข้าซื้อที่ 64,000.1 แล้วก็ลงไปถึง 59,000 นะครับ หุ้นทั่วโลกก็ ทรงตัวนะครับถึงแม้จะบวกเนี่ยแต่เป็นเพราะว่าวันก่อนหน้านั้นลบลงมานะครับผมก็เลยมองว่าไม่ได้เป็นปัจจัยบวกในช่วงนี้นะฮะส่วนตัวดอลลาร์ DRX นะฮะ DRX ทรงตัวเหมือนกันนะครับมี Netflix ที่เมื่อวานซืนปรับลงมาแรงหน่อยก็ปรับตัวขึ้นไปนะครับแล้วก็ Tesla ด้วยนะฮะส่วนอันอื่นก็บวกไปเล็กน้อยนะฮะแต่ดูแล้วเหมือนกับ DRX จะดูดีกว่า DR นะฮะ DR เนี่ยผมก็ ตอนหลังก็ถอดใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเชียร์ DR ไปเยอะปรากฏไม่ค่อยขึ้นนะฮะ แล้วก็ทรงตัวเมื่อคืนนี้ก็ทั้งตลาดหุ้นฮ่องกงกับ NASDAQ ก็ บวกไปเล็กน้อยนะครับ ส่วนเซ็ตเรายังมองเป้าปลายปีนี้ก็ 1,500 1,550 นะฮะแนวรับก็ ช่วงนี้คงไซด์เวย์ก่อนนะครับแนวรับ 1370 แนวต้านก็ 1,400 นะฮะก็น่าจะเป็นภาพนี้นะครับ วันนี้ก็บวกลบไม่น่าจะเกิน 5 จุดอย่างที่บอกไปนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็ Set 50 แนวรับอยู่ใกล้ๆนะครับเมื่อวานนี้ปิด 848 นะครับแนวรับ 846 ก็ลบแค่ 2 จุด ส่วนแนวต้านก็ 854 ก็บวกประมาณ 6 จุดนะฮะ อันนี้ เมื่อวานนี้กลุ่ม rubber ขึ้นมาแรงนะครับแต่ว่าตอนนี้แนะนำขายนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยราคาของยางที่ตลาดโตคอมก็ขึ้นมาชนแนวต้านแล้วก็ จุดนี้ผมว่าน่าจะปรับตัวลงแล้วก็ลงน่าจะลงเป็นสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่นกลุ่มยางไว้ก็แนะนำขายทำกำไรวันนี้นะครับ ตัวทีรับนะฮะตัวนี้เชียร์ไปเมื่อ กลางสัปดาห์ที่แล้วก็ขึ้นมาตอนนี้ชนแนวต้านหมดแล้วนะครับแนวต้าน 1.84 แล้วก็เต็มที่ไม่เกิน 92 ก็แนะนำขายทยอยขายนะครับส่วน วันนี้หุ้นที่เชียร์ก็จะมี2ตัวฮะตัวแรกก็คือ BTS ตัวนี้ก็ตกมาเยอะแล้วก็เพิ่งเด็ดกลับนะฮะอันนี้ก็เป็นลาย weekly จะเห็นว่ามาลงทำ new low ในรอบ เกือบ10 ปีนะฮะทำ new low ขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นภาพขยายของตัว weekly chart นะฮะก็ให้ดูว่ามันเริ่มมีสัญญาณกลับตัวอย่างน้อยๆก็กลับระยะสั้นอยู่นะครับเพราะนั้นช่วงนี้ตัว BTS ก็จับตาดูแนวต้าน 5.5 นะครับผ่านได้ก็ไปไกลหน่อยไป 6 บาทแต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็ยังไซด์เวย์อยู่นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น iTel นะฮะตัวนี้ที่ชอบก็คือเริ่มมีการสร้างฐานที่ระดับแนวรับประมาณ 2.2 บาทนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นราย weekly นะครับถ้าเราขยายดูเนี่ยในราย day ก็เริ่มสังเกตเริ่มมีสัญญาณบวกขึ้นมานะครับก็มองตัวนี้เมื่อวานนี้ขึ้นมาแรงนะครับขึ้นมากว่า 5% วันนี้แนวรับอยู่ประมาณสัก 2.44 นะครับแล้วก็ส่วนแนวต้าน 2.60 2.70 แต่วันนี้เนี่ยผมมองว่าตลาดโดยรวม น่าจะสัญญาณไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ วอลุ่มซื้อขายมันจะแค่ 37,000 ล้านนะฮะก็เลยมองวันนี้ตลาดดูไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวขอเข้าไปตอบคำถาม คุณพลัดก่อนนะฮะ ตัวแรกเลยนะครับปูนใหญ่นะฮะปูนใหญ่ที่ถามมาตัวนี้ข้อดีคือตกมาเยอะแต่ว่า story ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับแล้วก็ถามคุณมนชัยบอกว่าผลประกอบการก็ยังไม่ค่อย น่าประทับใจตลาดมันเลยทรงนะฮะมันทรงเพราะว่ามัน valuation มันได้แต่ว่ามันยังไม่มี story ที่จะหนุนให้มันขึ้นนะครับถ้าเราดูเป็นราย week เนี่ย โหตกมา new low ในรอบเกือบ4ปี นะฮะ ตั้งแต่ปี 20 นะครับเห็นว่าในราย week เนี่ยแต่ข้อดีนะฮะในราย weekly chart เนี่ยมันเริ่มยืนได้นะครับยืนได้เหนือแนวรับที่ 262 ถ้าดูเป็นราย day เนี่ยก็จะเป็นภาพนี้ฮะ ฉะนั้นบางทีคุณประลัดถามมาว่าตรงนี้เก็บได้ยังผมว่า ถ้าเรามองไกลๆก็น่าจะเก็บได้ผมมองว่ามันน่าจะ sideway แล้วขึ้นนะ sideway แล้วขึ้นโดยอาจจะใช้ 262 เป็น stop loss นะครับก็ใกล้นิดเดียวนะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าอาจจะ sideway ในกรอบ 262 แนวต้านก็ 274 278 นะครับทะลุ 278 ถึงจะเริ่มเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งที่ถามมานะครับ ตัว CPALL ตัวนี้ก็มองตรงนี้ลงมาที่แนวรับเหมือนกันนะฮะตรงนี้ผมก็มองว่าถ้าตลาดไม่ได้ ตกแบบรุนแรงอะไรมันน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราดู
อืม
CDC Action Zone ของอาจารย์ลุงฉลกนะก็เห็นว่าตรงนี้เป็นโซนแนวรับเลยนะครับแนวรับก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะฮะ 55.75 นะครับเมื่อวานนี้ปิดที่ 56.25 ครับ
อือฮึ ก็จะมี ขอตัว IVL นะครับพี่แล้วก็ตัว I2 เพิ่มครับ
IVL นะฮะ
ครับ
อีกตัวหนึ่งตัวอะไรครับพี่มิมนฮะ
I2 ครับ I2 คุณเปเป้ปูเป้บอกว่า มีอยู่ จะขายหรือถือต่อดีครับ
อ๋อครับ ตัวนี้ทั้งสองตัวก็ลงมานะผมว่า IVL ไม่ค่อยเป็นไรแต่ว่าที่นั่นก็คืออันนี้จำได้ว่าเคยวิเคราะห์ไปว่า ตรงนี้ต้องระวังชนแนวต้านแล้วลงนะฮะอันนี้จะขอเอาที่ทำลูกศรไว้ออกก่อน นะครับแต่ว่าลงมาแล้วเนี่ยผมก็มองแนวรับ24ไม่หลุดนะครับเป็นเพราะว่าตัวนี้ผมมองว่ามันเพิ่ง ตัวนี้จะคล้ายๆกับตัว CPO เมื่อกี้นะฮะก็คือผมว่ามองลงผมว่าลงมาแล้วน่าจะขึ้นไปใหม่นะครับแต่ว่าผ่านตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับถ้าผ่านได้ก็แสดงว่าเซ็ตต้องผ่านตรง 1,400 1,405 ขึ้นไปเหมือนกันนะครับถ้าผ่านได้ตรงบริเวณ 25.5 ถึงจะขึ้นแรงสรุปแล้วตัวนี้ก็แนวรับ 24 นะครับแล้วก็แนวต้าน 25.5 นะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ก็ดูไม่ค่อยเป็นไรนะฮะตัวนี้ดู เริ่มมีสัญญาณบวกขึ้นมานะครับแล้วก็ อาจจะขึ้นไปลดทดสอบแนวต้านที่บริเวณ ผมว่าน่าจะขึ้นไปบริเวณ 2.4 นะฮะคือแนวต้านมันจะมีตรงเส้นที่เป็นดาวเทรนตรงนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยแข็งแรง นะครับคือตรงนี้ไม่แข็งแรงผมก็เลยมองว่าตัวนี้ถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยน่าถือต่อนะฮะแล้วก็ตอนนี้เซ็ตมันอาจจะเซเซหน่อยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นภาพนี้
อืม
ก็เรียกว่าตัวนี้โอเคฮะตัวนี้น่าจะถือต่อนะครับสำหรับตัว i2 นะครับ
อืมครับ โอเคมีขอเพิ่มอีกนิดนึงครับพี่มี Plan B กับ Diff ครับ แล้ว RBF เมื่อสักครู่พี่วัดพูดไปแล้วใช่ไหมใช่
Plan B นะฮะกับ
Diff ครับ DIF
DIF นี่เหรอฮะ
ครับ
DIF นะครับ Plan B นะฮะ สัญญาณดูไม่ค่อยดีนะครับมันมีข่าวอะไรไหมพี่มน
ยังไม่เห็นเลยนะครับ
อ๋อครับ
จริงๆกำไรปีนี้ก็จะเป็น
พอดี
New High ด้วย
อ๋อเหรอฮะ แต่สัญญาณมันดูเหมือนกับมีข่าวไม่ดีเข้ามานะครับตอนนี้มันมีดีอย่างเดียวก็คือมัน
อืม
oversold นะฮะถ้าเราสังเกตก็คือบริเวณที่ลงมาจุดนี้เนี่ยมันก็พร้อมที่จะเด้งละ นะฮะลองดูที่ตรงนี้ฮะ คือเวลาดูเราก็สังเกตตัวข้างล่างด้วยนะครับถ้ามันลงมาแตะบริเวณสัก ประมาณ28เนี่ยมันจะเริ่มเด้งละจะเห็นว่าเมื่อวานมันก็เริ่มมีแรงซื้อกลับตอนที่ลงมาที่8บาทนะครับแสดงว่าโทนแถวบริเวณนี้ลงมาเนี่ยผมคิดว่ามันเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับแต่ว่าดูแล้ว
อืม
มันดูแล้วสัญญาณ มันดูเป็นขาลงนะฮะนะครับแล้วก็บริเวณแนวต้านแถว 8.5 เนี่ยผมว่าผ่านยาก นะครับมันก็คืออาจจะอยู่ในแนวรับบริเวณตรงนี้ฮะ 7.8 ถึง 8 บาทนะครับแล้วก็ดิดไปไม่เกิน 8.5 ทิศทางมันดูเป็นขาลงนะครับแล้วก็ถ้ากว่าจะฟื้นตัวเนี่ยมันจะใช้เวลานะครับมันจะใช้คล้ายๆกับช่วงนี้ฮะถ้าเราดูแล้วมันเหมือนกับการลงตัวนี้เนี่ย มันเหมือนลงในช่วงนี้ฮะ มันเหมือนช่วงที่ตลาดลงมาช่วงนี้
อืม
เห็นไหมตอนนี้มันลงมากว่ามันจะขึ้นเนี่ยมันจะต้อง sideway ก่อนสมมติว่าถ้าเรามองว่ามันจะ bottom ตรงนี้นะครับภาพมันก็จะเป็นภาพนี้ฮะก็คืออาจจะลงมาตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นนะฮะแล้วก็เด้งขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ลงมาใหม่ฮะ แล้วก็เด้งขึ้นใหม่แล้วก็ลงมาใหม่มันจะเป็นภาพนี้ฮะ อันนี้พูดถึงว่า กว่ามันจะฟื้นตัวได้นะฮะมันจะต้อง sideway ตรงนี้ซะก่อนสรุปแล้วตอนนี้ผมมองว่าน่าจะลงและ sideway เพราะว่ามัน oversold นะครับสำหรับตัวแผน B นะฮะผมคิดว่าคงมีข่าวไม่ดีเข้ามานะครับ
อืม
ตัวแผน D นะครับส่วนอีกตัวหนึ่ง ตัว Diff โอ้โห Diff นี่ จำได้เคยวิเคราะห์ไปมันลงเยอะจริงๆนะฮะแล้วก็ไม่ฟื้นด้วยนะฮะ คือฟื้นไปนิดหน่อยแล้วก็ถอยมาใหม่นะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นรายเดือนนะฮะ จำได้เคยดูกับคุณมนแล้วก็ เนี่ยมันลงมาทำเกือบ all time low
อืม
นะครับ แล้วก็จำได้ดูตอนนั้นเนี่ยก็ดูแนวรับที่เส้นนี้ฮะเส้นที่ตีไว้มันก็หลุดลงมาใหม่นะครับก็เลย ตัวนี้ก็ จำได้ว่าตอนนั้น วิเคราะห์ว่าไม่ทราบแนวโน้มเลย <laughs> ตอนนั้นมีท่านหนึ่งถามมาก็บอกดูไม่ออกเลยนะฮะเพราะว่าแต่ว่ามันซื้อได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยดูมันเหมือนกับเวลาฟื้นมันไม่ฟื้น
อืม
นะครับแล้วก็เส้นนี้จำได้เคยตีไว้ว่าเอ้ยไม่น่าหลุด8บาทมันก็หลุดนะฮะหลุดแล้วก็ ตอนนี้ก็ต้องดูแนวรับโลที่ 7.25 เป็นหลักนะครับแล้วก็แนวต้านหลักๆที่8บาทนะฮะ
อืม
เดี๋ยวก็ตีเข้าไปใหม่ 7.25 นะครับ ครับพี่มนต์มีใช่ไหมฮะ
เมื่อRBF นี่พี่เมื่อกี้ตีไปแล้วใช่ไหมครับ
RBF เหรอฮะเดี๋ยวอีกทีได้ฮะ พอดีวันนี้เสียงมันจะไม่ค่อยดีเพราะว่า ทำในร้านกาแฟนะฮะ
<laughs>
มาเลยมีเสียงรบกวนหน่อย
ได้ทุกที่ครับพี่
นะครับ อ๋อ RBF มันเริ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ ผมว่าโอเคนะครับ
ครับ
ภาพดูดีขึ้นเลยนะเพราะว่าเริ่มทำ double bottom ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนวันนี้น่าจะขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณตรงนี้น่าไม่ใช่แนวต้านสำคัญนะครับสำคัญน่าจะอยู่บริเวณตรงนี้12 บาทฮะแนวต้านสำคัญอยู่ที่12 บาทเดี๋ยวขอลบตัวนี้ก่อนฮะ ก็มีแนวต้านอยู่12นะฮะแล้วก็ 12.5 นะครับ12ก็ประมาณตรงนี้ จริงๆมันมีแนวต้านใกล้ๆนะครับ 11.8 แต่ 11.8 เนี่ยผมว่าผ่าน นะครับก็เลย ไม่ถือเป็นแนวต้านผมคิดว่าน่าจะเป็นภาพนี้ฮะ แล้วก็อาจจะลงมาก่อนนะครับแล้วก็ถ้าผ่านได้มาถึงจะไปที่บริเวณ 12.5 สรุปแล้วตัวนี้ก็ดูฟื้นตัวนะครับแต่ว่ายังฟื้นตัวแล้วถ้าไม่ผ่าน 12.5 เนี่ยมันยังดูเป็นขาลงนะครับแต่ว่าผมดูแล้วฐานมันเริ่มดูดีขึ้นนะครับแล้วก็คาดว่า ผมว่าวอลลุ่มมันน่าจะเพิ่มขึ้นทั้งที่เมื่อวานนี้ปริมาณการซื้อขายไม่เยอะเห็นไหมฮะอันนี้ผมเดานะตอนแรกผมก็เดาว่าวอลลุ่มน่าจะดีขึ้นดีจริงๆวอลลุ่มใช้ได้แล้วก็
ครับ
MACD เนี่ยเวลาที่ผมมองเป็นบวกสังเกตนะฮะ MACD ถึงแม้มันจะต่ำศูนย์เนี่ยมันเริ่มตัดขึ้นนะครับถ้าเราขยายดูนะฮะ เห็นว่า MACD ตรงข้างล่างเนี่ยฮะถึงแม้มันจะยังต่ำกว่า ศูนย์นะฮะก็คือระยะกลางยังขาลงแต่ว่าถ้ามันตัดขึ้นเนี่ยมันขึ้นได้หลายวัน นะครับอันนี้คือเหตุผลที่ผมเอ๊ะทำไมพอดูปุ๊บทำไมลากเส้นตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ถ้าจะผ่านเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยก็คือต้องทะลุตรงนี้แหละครับมันถึงจะเปลี่ยนเทรนด์นะฮะอาจจะต้องทะลุที่ 12 จุด ตรงนี้ขึ้นไปฮะถึงจะเปลี่ยนได้
อืม
นะครับก็สรุปแล้วตอนนี้ sideway up ฮะ แนวต้าน 12 กับ 12.5 ครับ ตัวนี้ดีฮะ RBF ครับแล้วอยู่ในกลุ่มอาหารด้วยนะฮะ
อืม ได้โอเคครับพี่ก็คำถามคงประมาณนี้เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงโหนหุ้นกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ ได้ครับ